จากแรงบันดาลใจที่พันเอกนิรินทร์ ปุณโณทก รองผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง ได้รับโอกาสเข้าอบรมในหลักสูตรจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ของศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยระหว่างที่อบรมมีการให้ความรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง เรียนรู้ศาสตร์พระราชาแขนงต่างๆ รวมทั้งยังได้ร่วมงานกับกรมราชทัณฑ์ในฐานะที่ปรึกษาคณะทำงานเพื่อดำเนินงานและขับเคลื่อนด้านการจัดการน้ำเสีย การจัดการขยะในเรือนจำ โครงการจิตอาสาราชทัณฑ์ ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสตร์กษัตริย์ ซึ่งกรมราชทัณฑ์ดำเนินงานร่วมกับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน ในการให้คำปรึกษาแนะนำ เสนอแนะและวางแผนงาน เพื่อพัฒนาปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย การจัดการขยะในเรือนจำ และการอบรมจิตอาสาราชทัณฑ์ได้เห็นถึงโครงการพระราชทานในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง กรมราชทัณฑ์ และมีโอกาสเรียนรู้การทำงานในโคกหนองนา จึงเล็งเห็นว่าสามารถนำมาปรับใช้และพัฒนาในศูนย์การกำลังสำรองได้ นับเป็นปฐมบทของการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สาขาปราณบุรีภายในศูนย์การกำลังสำรองเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรียนว่าผมเนี่ยเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน เราไปเข้ารับการอบรมมา ก็เป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ รุ่น สี่ทับหกสาม ในหลักสูตรนี้อยากให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยไปจัดตั้งพื้นที่ของตนเองเมื่อกลับมาทำงาน ในการจัดตั้งนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์เรียนรู้ การเผยแพร่พระราชกรณียกิจเกี่ยวกับเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์รวมถึงศาสตร์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงครับ ขั้นตอนเป็นสองขั้นนะครับ กลุ่มแรกเป็นหอหออาคารอบรมครับ รับได้ สองร้อย ท่านนะครับ ทางด้านปีก แล้วก็มีที่พักอีก หนึ่งร้อย ท่าน ก็จะเป็นการอบรมของศาสตร์ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักกสิกรรมธรรมชาตินะครับ พอเราอบรมความรู้เสร็จ เราก็จะเป็นขั้นที่สองคือมาชมแปลงนาสาธิต เช่นแปลงนาสาธิต แปลงพืชผักสวนครัวสาธิต ฟาร์มเกษตร ฟาร์มเลี้ยงสัตว์โค เลี้ยงกระบือ เลี้ยงเป็ดไข่นะครับ แล้วก็เลี้ยงห่านครับผม เราสะท้อนถึงศาสตร์ของพระราชา สิ่งที่ที่ท่านพยายามบุกเบิกให้เรา เราอยากจะถ่ายทอดตรงนี้เป็นเป็นหัวใจใช่ เราไม่ได้หมายว่าเขาต้องไปผลิตทำได้จริงในชีวิตจริง แต่ให้เขาเป็นจุด kick off ว่าเฮ้ยมันมีการคิดแบบนี้นะ มันมีการคิดแบบเริ่มต้นแบบติดดินเลยนะ แล้วก็ถ้ามันคงอยู่ มันสามารถ sustain นะ มันมีแนวคิดนี้แล้วมันเริ่มปฏิบัติได้นะ อะไร
แนวคิดมุมมองในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่พันเอกนิรินทร์ ปุณโณทก รองผู้บัญชาการศูนย์การกำลังสำรอง หัวหน้าคณะทำงานของศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ ค้นพบแก่นแท้ความเรียบง่าย จากน้อยไปหามาก ค่อยๆลงมือทำ ไม่กดดันต่อความสำเร็จ
ได้ได้จริงๆเลยเนี่ยแก่นแก่นแท้ของมันเลยคือเราปรับปรับตัวเองให้เราให้อยู่ในในขีดที่ที่ใช้น้อยที่สุดความรู้สึกผมนะน้อยที่สุดในเรื่องของการกินดื่ม ใช้การเงินหรือว่าการอะไรถ้าเราปรับที่น้อยที่สุดเริ่มต้นจากเบสของมันเลยเนี่ยผมว่าเราเราเราไปต่อได้ ตอนนี้ผมพยายามบอกแนวคิดให้กับครูฝึกกับอะไรด้วยคือบางคนอยากว่าอยากจะพัฒนาศูนย์ไปอย่างนู้นอย่างนี้ไปเต็มที่บอกไม่ไม่เราบอกไม่จำเป็นเลย เราเอาเอาเอาปรัชญานี้มาใช้คือเราเริ่มต้นจากนี้ใครมาหลักสูตรหนึ่งเราก็สร้างอันนั้นใครมาหลักสูตรหนึ่งเราก็สร้างนี่เราก็สร้างจากต่ำที่สุด น้อยที่สุดแล้วมันจะออกมาเป็นมากที่สุดเองเนี่ยผมคือแนวคิดนี้ที่เราอยากจะให้ให้ทุกคนเข้าใจไม่ต้องไปรีบไม่ต้องไปกังวลและไม่ต้องไปกดดันตัวเองหรือสร้างอะไรเพื่อเพื่อให้เราต้องสำเร็จอะไรแล้วก็ค่อยๆทำไปสบายๆใช้น้อยใช้ประหยัดมันไปได้ครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่เราอยากจะให้มันเป็นแล้วก็ให้เด็กๆเขารับรู้